ใช้อาก้าพาดท้ายกระบะ พอพาดท้ายกระบะเสร็จปั๊บก็ยิงเข้า มันจะมีร้านร้านเบาะนะที่โดนกระสุนเข้าไป แล้วก็ แหลกหัวกะโหลกไม่เหลือเลยอ่ะ
แล้วสรุปแล้ววันที่ ท่านพันตำรวจโทชายันเสียชีวิตที่หน้าหน้าหน้าผับเนี่ยวันนั้นท่านอยู่ในท้องที่ไหม
ผมอยู่
ท่านได้ไปดูด้วยไหม
ผมอยู่แต่ว่าผมไม่มีอำนาจหน้าที่ตรงนั้น
ครับ
คือเราก็รู้เพราะว่าก่อนหน้าที่จะโดนยิงเนี่ย ผมออกกำลังกายอยู่ที่สีลมซาวน่าก็มันมีเหตุก็คือ
ครับ
มีในสังคมก็กล่าวขานกันว่ามันมีแก๊งหนึ่งซึ่งเป็นแก๊งปะบูนะแก๊งปะบูซึ่งมีปะบูอยู่ชลบุรีเนี่ย
ปราบู
ซึ่งในแก๊งนั้นเนี่ยในกลุ่ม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 เนี้ยก็มี ลูกพี่ชยันเนี่ยเขาอยู่ด้วยมั้ง
ครับ
นะเขาอยู่ในกลุ่มคุกคีอยู่ในกลุ่มด้วยมันก็เกิดมีเหตุที่ชลบุรีเนี่ย
ครับ
ตอนนี้พอเกิดมีเหตุที่ชลบุรีเนี่ยเขาก็กล่าวกันว่าน่าจะเป็นลูกพี่ชยันหรือเปล่านะเราอย่าไปพาดพิงเขาซึ่งเราก็ไม่รู้
ครับ
ก็เลยโดยที่พี่ชยันเขาคงเป็นห่วงลูกนะฮะ
ครับครับ
เขาคงเป็นห่วงลูกพี่ชยันเขาก็เลยตามหาลูกเขาไปตามหาลูกเขาว่าไปอยู่ที่ไหนใช่ไหมก็ปรากฏว่า
อืม ครับ
พี่ชยันเขาก็ตามไปไปรู้สึกจะไปที่เบอร์ด็อก
ครับ
ไปเบอร์ด็อกตอนนี้ว่ามันก็มีเคสที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาว่า พี่ชยัน จะไปมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องการหายตัวไปของ ผู้มีอิทธิพลกลุ่มหนึ่งซึ่งเคยคุกคีกับพี่ชยันอยู่
อืม
แล้วก็ทำธุรกิจด้วยกันอยู่ตอนนั้นนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยตัวพี่เองเนี่ย พี่ก็ได้ข่าวอยู่แต่ว่า ผู้บังคับบัญชาไม่ให้พี่กลับมาในภาคตะวันออก เก็บพี่ไว้
ครับ
ให้ให้พี่อยู่ที่กรุงเทพอย่างเดียวไม่ให้พี่ลงมา
ครับ ครับ
ซึ่งในกลุ่มของ ชุดพวกที่หายไปเนี่ย
ครับ
ก่อนหน้าที่หายไปเนี่ยมีการโทรศัพท์คุยกับพี่แล้วว่า บอกว่า เจ้านาย เราพวกกันนะเอ้ยเรา เจ้านายเราพวกกันนะเราก็ แม่งทำอย่างนี้แม่งใช้ไม่ได้ เราก็บอกอ้าว กูก็เห็นมึงกินมึงเที่ยวอยู่กับมันนะแล้วทำไมมันยังไงกันวะ
ครับ ครับ
เออบอกโอ้แม่งใช้ไม่ได้แม่งไปเท็ดทูลผู้บังคับบัญชา
ครับ
ใช่ไหม เราก็ให้กูทำไงวะเนี่ยนะเพราะว่ากูก็ต้องอยู่กรุงเทพกูไปไหนไม่ได้เลย
ครับ
ก็ระวังระวังกันบ้างเราก็พูดอย่างนี้
ครับ
พอ ไม่กี่วันน่ะ ได้สองวันมั้งคุยกันทางโทรศัพท์ได้สองวัน ก็คือมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
หายตัว
เออ
ก็โดยโดยตอนนั้นต้องขอขออนุญาตนะอันนี้เป็นเป็นแค่สันนิษฐานโดยโดยพี่ชยันเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยว่าว่าจะอุ้มชุดนี้ไป
เกิดขึ้น อืม เราไม่ มันก็ใช่เขาเขาเขาก็ในสังคมเขาก็พูดกันนะเราก็ไม่เราก็ไม่รู้ว่าเออเหตุเหตุที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรใช่ไหม
แค่แค่สงสัยแค่สงสัย เขาพูดกันอย่างนั้น เบื้องลึกบางทีเราไม่รู้แต่เขาพูดกันอย่างนั้น
ใช่ใช่ อันนี้นี่คือสาเหตุหนึ่งนะว่า
นี่คือประเด็นหนึ่งที่อาจจะเป็น
เป็นไปได้เป็นชนวนไปได้เออมันเป็นไทม์ไลน์ในอดีตว่าอืมเขาก็คงจะ
เป็นไปได้ว่าเป็นเป็นการ
ใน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 ส่วนของ ของ ญาติญาติพี่น้อง
ครับ
ทางคนที่เขาสูญเสียเรืออะไรไปเนี่ยเขาก็คงจะมีความรู้สึกว่า อืมก็คับแค้นใจหรือว่าอะไรนะก็เป็นนั่นก็คงจะเป็นสาเหตุหนึ่งประการหนึ่งที่ว่าโอเค
ส่วนอีกประการหนึ่งก็ลูกชายใช่ไหมที่ว่าไปตามหาลูกชายด้วยอ๋อก็คือมีหลายสาเหตุ
มัน เออ พี่ชยันแกไปตามลูกชายไงแกไปตามตามลูกชายแกว่ามันก็เลย อาจจะไปเจอกันพอดีหรือว่าไงนะอืมก็เลย
ครับ
มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ท่าน ท่านท่านโดนยิงคารถหรือว่าลงจากรถมาแล้วหรือว่าไงถ้าถ้าเท่าที่
เอ อ
คารถคารถเลย
คารถ
ในรถเลยใช่ไหม
คารถคารถเพราะว่านั่น
กำลังจะออก
นัดเดียวนะ
ครับ
นัดเดียวคนที่ยิงก็คือ ไอ้ ไอ้ไอ้ชื่อไอ้ไอ้ไอ้
ป๋าลงไปด้วยไหม
อยู่ผมทำคดีนี้อยู่
อ้นไอ้อ้น อ้นคนที่ยิงก็คือไอ้อ้น
อาป๋าทำมาทีนี้เอามาที่มันเป็นไงที่เกิดเหตุเป็นไงป๋าไปดูแล้วเป็นไงบ้าง
ก็โดนพลาดไปนัดเดียวยิงยิงหลายนัดนะแต่ว่านัดหนึ่งมันถูก
ยิงหลายนัดแต่ที่เสียชีวิตแค่นัดเดียว
แต่
ใช่มันชัด
นัดเดียว
โดนตัวแค่นัดเดียว
ชัดแม่ผ่านกระจก
ผ่านผ่านขั้วหัวใจ
ผ่านกระจกเข้านี่
ท่านได้มีการคว้าปืนคว้าอะไรพร้อมต่อสู้ไหมในในสภาพ
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันอะไรเลย อยู่ในเครื่องแบบไหม
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่อ่ะไม่อยู่
นอกเครื่องแบบเนาะ
ชุดนอนเลยมาตามหาลูกกันแหละ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
โอ้โหมาชุดนอน
จะนอนแล้วจะนอนแล้วพอดีได้
ครับ
ตามหาลูกตา
ข่าวว่าลูกมีเรื่อง
ผมได้ข่าวว่าอาจจะมีเด็กตีกันอะไรนี้ก็เลยออกมาดูออกมาตาม
มหาลูก ไม่เราก็กลัวเป็นห่วงลูกไงเพราะว่ามันมีเคสที่เกิดขึ้นคือเคสที่ในเมืองชลเนี่ย มี คือเครือข่ายของ ลูกพิชยันเนี่ยรู้ว่าไม่รู้ลูกพิชยันมาด้วยหรือเปล่านะ
ครับ ครับ
แล้วก็แล้วก็มีการยิงกันขึ้นมาในเมือง
ครับ
แล้วก็ตามกันก็แกก็ด้วยความเป็นห่วงลูกนะเพราะว่ากลัวเดี๋ยวลูกจะโดนตำรวจ
ครับ
ตามหรือว่าอะไรเพราะว่ามีอาวุธปืนด้วยใช่ไหม
ครับ
ก็เลยเป็นอย่างนั้นไป
เอ๊ะขอขออนุญาตถามขออนุญาตถามแทนท่านผู้ชมแล้วกัน เอ๊ะ ลวงออกมายิงไหมมีใครกิ้งก้างออกมาเป็นไปได้ไหมเพราะว่า
ไม่ไม่ไม่เท่าที่ทำคดีดู มันเป็นเหตุบังเอิญมากกว่า
มันประจวบเหมาะพอดีพอดีวันนั้นเนี่ย ไอ้คนที่ ถูกกระทำเนี่ย
อ่า
เอาพูดง่ายๆว่าไอ้ยุทธเป๋เนี่ย
ครับ
มันก็ลูกชายมันเนี่ย
ครับ
ก็คือไอ้โยเนี่ยก็อยู่ในนั้นด้วย
ครับ ครับ
ใช่ไหมก็คงจะคงจะเห็น ท่านรองชยัน
เหตุการณ์เฉพาะหน้าพอดี
เออก็คงจะเห็นท่านรองชยันก็เคยโทรหาพี่ป้าน้าอา
ครับ
มันไปเที่ยวมันไปเที่ยวที่ผับเบอร์ด็อกเนี่ย
โดยพวกนี้ก็อาจจะฝังใจ เออ
ครับ
ไอโยเข้าไปก่อนไปนั่งกินอะไรต่ออะไร
ครับ
ลองชายยันเขาก็ไปตามลูกหลายที่สุดท้ายไปตามที่เบอร์ด็อกก็เดินท่องท่องไปคนเดียวไอโยมันเห็น
อืม อืม
อืม
มันก็เลยโทรหาผู้ใหญ่อ้นน้ามันอามัน
ครับ
ซึ่ง ออยู่ในงานบ้านกำนันยูน
ครับ
ไอ้อ้นก็ขับรถออกมาคนเดียวเลย
ครับ
มาดักรองชายันจอดรถไปฝั่งตรงข้าม
ครับ
ซี แอล วี สมัยนั้น ไอ้นี่ก็ขับรถมาจอดจอดท้ายเลย
ครับ
รอจังหวะรองชายันเดินมาขึ้นรถออกรถอันนี้ก็ขับปาดเลย
จองงั้นใช้คำนี้ได้ไหมแปลว่าเผอิญมาเจอโจทย์พอดี
พระเอิญพระเอิญ
ใช่เผอิญ
อืมมาเจอโจทย์พอดีครับ
มันนั้นเนี่ยเผอิญมันไม่ใช่เป็นการล่อลวงออกมาหรอก
เออไม่ได้มีการวางแผนอะไรหรอก
ไม่มีหรอก
ไม่มี
มาเจอโจทย์พอดีอืมเข้าใจแล้ว
ใช่ ประสบพบเจอพอดีเพราะว่าไอ้คนที่สูญเสียพ่อไป
ครับ
ก็แค้นคับแค้นใจไอ้
ครับ
อ่าหลังจากนั้นมาก็คือพอสูญเสียไปแล้วเนี่ยมันก็เลยแบบ มันคือพูดง่ายๆพี่ปานะอากูแม่งฆ่าตายห่าหมดอะไรเงี้ยก็คิดไปอย่างนั้นกันนะแต่ในข้อเท็จจริงนะเราก็ไม่อยากไป
ครับ ครับ ครับ
คือ มันเราเหมือนไป ให้สภาพสังคมเขารับรู้ดีฝ่า
ครับให้
ว่าในเมืองชลอะไรมันเกิดขึ้นบ้าง
ให้เขาใช้วิจารณญาณกันเองครับ
ใช่จริงๆถามว่าเรารู้ไหมเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่า
ครับ
เราการที่เราจะไปปรับปรำคนผู้หนึ่งผู้ใดให้บุคคลที่สามฟังเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเราไปละเมิดเขาไม่ดีนะเพราะเราเราเราต้อง
ครับ
คือเราต้องมี จุดยืนของเราอยู่ในรูปแบบนี้
เป็นอันว่า บริบทของท่านพันพันตำรวจโทชยันเนี่ยจบไปแล้วนะครับแล้วเท่าเท่าเท่าที่พูดคุยกับ
อืม
ป๋าโลมเองผู้ผู้ทำคดีนี้นะครับแล้วก็ผู้การโบ้เนี่ยก็ มีความเห็นพ้องกันว่ามันเป็นมันเป็นมาเจอโจทย์พอดีไม่ได้มีการวางแผนไม่ได้มีการโทรล่อมาเป็น
ใช่ ไม่มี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 
เป็นเหตุบังเอิญ
บังเอิญที่ว่าเป็นข่าวซวย มาเจอโจทย์พอดี
ไม่มีไม่มีแต่แต่แต่ในส่วนที่ว่าไอ้ไอ้ผู้ที่ถูกกระทำเนี่ย
ครับ
<laughs> มันมีการวางแผนเข้าใจไหมมันมีการวางแผนกัน
มีการโทรตามกันมา
เออโทรนัดเจอกัน
แล้วจับได้ไหม จับได้ไหม
ก็จับได้ยังไงมันจับไม่ได้
ครับ
มีการนัดเจอกันแล้วก็โอเคมันก็พอนัดเจอกันเสร็จปั๊บ มันก็หายไปทั้งหมด นั่นแหละมันก็จริง
ไอ้อ้นไอ้อ้นรู้สึกจับผู้ใหญ่อ้นได้
ครับ
ๆอ๋ออันนี้จับได้อันนี้จับผู้ใหญ่อ้นได้ผู้ใหญ่อ้นจะหนีไปนู่นแล้ว พม่าวะ
เชียงรายเชียงรายเชียงใหม่
เออเนี่ย
อืมครับ
ไปแล้วก็ท่านกิติพงษ์เงามุกตอนนั้น
ตอนนั้นผมได้นั่งกินข้าวกับท่านอัศวินอยู่พัทยา
อืม
ครับ
อืม
แล้วพอดีผู้ใหญ่อ้นเขาก็เบอร์พวกเรามันหายหมดเพราะทีนี้ก็สนิทกัน
อืม
ครับ
โทรศัพท์มันทิ้งไปมันเบอร์มันหายไปขอโทรศัพท์ใครไม่รู้โทรหานายทหารคนหนึ่ง
ครับ
รุ่นพิยุทธ์เนี่ยเสอะไร แพแตกสุรินทร์แพโต
อ๋อใช่
ถามเบอร์ ท่านอัศวินอะไรแต่อะไรเงี้ย
ครับ
ท่านอัศวินกำลังกินข้าวอยู่เฮ้ย ลมไปกูเปล่าเชียงราย บอกท่านไปก็เดี๋ยวผมรออยู่นี่แล้วกันเขาก็ไปรับตัวมาผู้ใหญ่อ้น
ครับ เขาได้สารภาพอะไร
ก็เขาสารภาพอยู่
ก็มันก็สารภาพนะอ้นมันเป็นน้องที่น่ารักมาก
ก็ก็ตั้งใจ
เพราะว่ามันหลายเรื่องอีก
เขาเขาแค้นเขา
เรื่องที่นี่เพราะว่าพี่เคยพาอ้นไปเคลียร์ทิ้งด้วยเรื่องเป็นหนี้เป็นสินกัน
ครับ
แล้วก็พี่ชัยยันเนี่ยประกาศว่าจะยิงให้อ้น
อืม
นะพี่เนี่ยเป็นคนพาไปเคลียร์ที่ห้องสูจีนแฮปปี้เวิร์น
ครับ
ไปกันหลายคนแล้วพี่ชัยยันก็เมาตอนนั้นพี่จักริดก็อยู่ด้วย
ครับ
นะแกก็บอกว่า แม่งอย่างงู้นอย่างนี้แกก็ไปด่าเขาไปหมดเงี้ยใช่ไหมเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยพี่มันเป็นน้องเนี่ยนะ
ครับ
จะฆ่ามันก็ตายเปล่าใช่ไหมอย่าไปทำมันเลยเราก็ขอไว้แกก็พูดอะไรก็เราไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับ
เราก็ นับหนึ่งถึงสิบนะเราก็เฉยๆไม่เป็นไรแล้วเราก็กลับมากลับมาเสร็จปั๊บพอรุ่งเช้าแกก็โทรมาหาพี่นะโทรมาหาพี่ยายันแกก็โทรหาพี่ว่าโบ้เอ้ยเมื่อคืนพี่เมาไปหน่อยวะ
ครับ ครับ
ยังไงแม่งไม่รู้ผีป่าซาตานอะไรแม่งเข้าสิงพี่พี่พูดอะไรกับมึงไม่ดีพี่ขอโทษนะ
อืม ครับ
แล้วเดี๋ยวเย็นนี้นั่งกินข้าวกัน
ครับ
พี่บอกไม่เป็นไรพี่แต่ว่าพี่กินเหล้าน้อยๆหน่อยดีฝ่าไหมเออ
อืมครับ
เราก็ไม่อยากไอ้นี่คือคือเราก็เคลียร์ให้อะนะ
ครับ
เคลียร์เพราะตอนนั้นนะที่ไปเคลียร์กันพี่โรมก็รู้นะเราพาลูกน้องไปไปเคลียร์คือเราไม่อยากให้ทะเลาะกัน
ครับ
เราไม่อยากให้มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาเข้าใจไหม
ครับครับ
ตอนนี้ถ้ามันพอ มันยับยั้งชั่งใจกันไม่ได้ไง
ครับ
นะก็คือพูดง่ายๆว่า ตำนานเนี่ยพวก ในในชลบุรีเนี่ยมันก็ล้มหายตายจากกันไปเกือบหมดแล้วแหละตอนเนี้ยนะเพราะว่ามันไม่เหลือ
ครับ อ่ะเดี๋ยว สรุปจุดจุดจบของท่านชยันคือเท่าที่ผมฟังนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะมีโจทย์เยอะพอสมควรนะครับมีศัตรูเยอะนะครับก็ก็เป็นไปตามนั้นเป็นไปตามข่าวอ่ะมีตัวละครนะครับหลายตัวมากๆเลยที่เกี่ยวข้องกับอิทธิพลของชลบุรี
ใช่ใช่ใช่
ไม่ทราบว่าผู้การโบ้กับป๋าโลมเนี่ย รู้จักคนที่ชื่อชัยขาวไหมฮะอันนี้ดังมากเลยฮะแล้วก็มียูทูบเบอร์เนี่ยทำประวัติคนนี้หลายช่องเลยท่านได้คลุกคลีกับคนนี้บ้างไหมฮะเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ชัยขาวเนี่ย นายหรือนายสุชัยธนาวันเนี่ย
ครับเขาเป็นใครมาจากไหนก่อนครับ
อ๋อในชัยขาวเนี่ยเขาก็เป็น เมื่อก่อนเนี่ยเขาอยู่กับท่านเสี่ยจิวชัยขาวแล้วก็เขาจะมีอยู่สามสี่ชัยเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ชัยขาวชัยดำชัยเริ่มชัยโปยพวกนี้ก็จะอยู่กับเสี่ยจิวมาหมดตลอดอ่ะ
ครับ
แล้วก็เขาเป็น พี่ชายก็เยอะแดงใหญ่
ครับ
นะอยู่ด้วยกันกับเสี่ยจิวพอหลังจากเสี่ยจิวเสียชีวิตไปเนี่ย เขาก็มา อยู่กับทางกำนันเปาะ
ครับ
นะครับอยู่ทางกำนันเปาะเขาก็ อ่าอยู่เป็นข้าหบดีใหญ่ที่บ้านบึงนะ
ครับ
ก็คุมครัวในส่วนบ้านบึงหมดบ้านบึงก็จะมีเมื่อก่อนสมัยเสี่ยโยชน์เนาะเสี่ยซุยนะ
เสียยอดกำนันทูอะไรพวกนี้
ดรงสิงโตทอง อืม แล้วก็พวกเนี้ยก็จะมีแล้วก็จะมี อ่า อีกกลุ่มหนึ่งก็คือซึ่งเมื่อ นักการเมืองท้องถิ่นที่เขาขัดกับขัดขัดกับใจขาวอยู่นะครับก็อยู่ในบ้านบึงข้าข้ามบดีใหญ่เหมือนกันซึ่งตอนนั้นชุดนั้นเขาก็อยู่กับ
ครับ
นายทหารระดับสูงคนหนึ่งนะครับที่ที่อยู่ด้วยกันในพื้นที่
ครับ
ก็เราก็ มันมีปัญหาความขัดแย้งกันนะครับมีปัญหาความขัดแย้งกันมาซึ่ง เขา มองว่า ทางคุณสุชัยธนาวันหรือชัยขาวเนี่ย
ครับ
ไปหามือปืนมายิงเครือข่ายเขา
ครับ
นะครับที่หน้าโรงเจนะ ยิงสามศพ นะ
อืม
ยิงสามศพที่เราเป็นคนลงไปทำคดีด้วยตัวเองตอนนั้น
ครับ
นายสังคมพิรังสิตนะ
จ้า
นะสามคนโดนยิงหน้าโรงเจตายสามคนก็สังคมก็มองเป้าไปที่ว่าท่าน สุชัยธนาวันหรือเยชัยขาวเนี่ยเยชัยเนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
ครับ อ่าสามคนที่เสียชีวิตเป็นเป็นเป็นนักเลงวงการนักเลงใช่ไหม
คือ ถามว่าอยู่ในวงการนักเลงไหมเป็นนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ย
อ๋อโอเคครับ
นักการเมืองท้องถิ่นที่มีความขัดแย้งกันอยู่ว่า
ครับผม
แล้วก็เขาอาจจะขวางกันในรูปแบบของผลประโยชน์หรือประโยชน์ต่างตอบแทนในพื้นที่
ครับ
มันเป็นอย่างนั้น จนกระทั่งนำพามาสู่ที่ว่า หาคนไปยิงนะแล้วก็
ครับ
ตอนนั้นก็ปรากฏว่าที่ไปยิงเนี่ย ก็เป็น จาก ผมเนี่ยลงไปทำคดีกับป๋าโลมนะครับ
ครับ
อ่าก็ปรากฏว่าจับมือปืนได้ คนขับรถก็คือ ไอ้ ไอ้หนูหล่อ
หล่อ
ไอ้หนูหล่อนะคือไอ้ไอ้หนูหล่อเขาชื่ออะไรนะ
จำชื่อจริงไม่ได้
หนูหล่อนี่ก็ก็ก็อยู่ได้นักแข่งรถไอ้หนูหล่ออาทรสุนทรตึก
ครับ
นะ ที่เครือกับที่จับจับแล้วก็มีมี ไอ้โน้ต เนี่ยชุดชุดมือปืนชุดมือปืนที่ยิงนะเออสมเกียรติมีส่วนพัวพัน
โน้ตน้อยเล็กเนี่ยนะ ครับ ครับ
นะ แล้วก็ ใครวะ จับมือปืนได้กี่คนนะแล้วก็ไอ้นี่ไอ้พง ไอ้พงอาก้าเออ
ไอ้พงอาก้า
ไอ้ไอ้พงอาก้าอยู่หน้าบ้านพี่
ครับ
เออพี่เป็นคนไปจับเองหิ้วขึ้นรถเลยนะ
ครับ
แล้วก็ สามคน
อันนี้คือชุดที่ยิงสามสามสามนักการเมืองนะ
ใช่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  ชุดที่เออยิง
นักการเมืองท้องถิ่นบ้านบึง
ยิงที่บ้านบึง
อ่าแต่ว่าเขาสงสัยว่าคุณชัยขาวเนี่ยอยู่เบื้องหลัง
ใช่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 
อ่าแล้วไงต่อครับ
ใช่แล้วก็หลังจากนั้นมาก็พอหลังจากจับมาเนี่ยก็จะมีการสืบปั๊บพอได้สามคนนี้มา
ครับ
ตอนนั้นพี่อัศวินฝันเมืองเป็นหัวหน้าชุดทำงาน
ครับ
ก็นำพาไปสู่การออกหมายจับเสี่ยชัย
ครับ
มีการวางแผนกันที่ ที่ ที่ทำงานของ ชัยขาว
ครับ
นะที่บ้านบึงนะ
ครับ
มีการวางแผนกันการรับเงินรับทองกัน
ตอนนั้นเป็นนายกใช่ไหม
ที่นั่น เป็นนายก
ใช่
นายกบ้านบึง
นายกเทศบาล
ครับ
อืม ก็เลยนำพามาสู่เนี่ยความสูญเสียที่ ชัยขาวโดนกระทำ
ครับ
นะก็อาจจะเป็นการ ล้างแค้นกัน
ครับ
นะเพราะว่าเมื่อก่อน ชลบุรีมันมันเป็นตำนานเนี่ย ล้างกันไปล้างกันมาไง
พี่พี่พี่คุณชัยขาวนี่เขาเสียชีวิตที่ไหนอย่างไรโดนอะไรครับ
ตอนชัยขาวเนี่ยวันที่เสียชีวิตที่ชัยขาวโดนโดนยิงเนี่ย
สายบ้านบึงเนี่ยบายพาสเนี่ย
สี่แยกบ้านบึง
ครับ
ตรงหน้าร้านเบาะตรงข้ามร้านเบาะเลย
ครับ
ก็รถติดไฟแดงพอดี
ครับ
คือก่อนหน้านั้นเนี่ยมือปืนได้ตามมาตลอดต่อเนื่อง
ครับ
มือปืนนี่ไปเฝ้าอยู่ สามสี่ วัน
ครับ
นะเป็นอาทิตย์ แล้วก็มีการวางแผนจะยิง ชัยขาวเนี่ย ทั้งหมดจริงๆเนี่ยที่จะยิงจริงๆเนี่ย หลายคน แต่สุดท้ายเนี่ย ก็มีแค่ สองคน
ครับ
เนี่ย
หมายถึงชุดที่ตามมาจริงๆเนี่ยมาเยอะเลย
จะจะขอยิงเนี่ยเยอะแต่ผลสุดท้ายเนี่ยพอวันยิงจริงๆเนี่ยมีแค่สอง
อ๋อ ครับ
คนขับคนหนึ่ง คนขับก็คือ ไอ้ลูกกอกก็คือไอ้ มันอยู่โกสัมพี เคยสนิทกันกับกับพี่กับพี่โรมเนี่ยแหละ
ครับ
นะรู้จักกัน
ครับ
โดย น้องเมีย น้องเมียเป็นคนยิง
ครับ
ตอนนั้น เฝ้าจากเพราะว่าใช่
น้องเมียของลูกกอกเนี่ยเป็นคนยิง
ใช่คือ อ่าชายขาวเนี่ยเขาก็มีเมียเมียน้อยเขาอยู่คนหนึ่งอยู่ที่แฮปปี้เวิลด์
ครับ ครับ
นะแล้วก็ยังมีบ้านอยู่แฮปปี้เวิลด์
ครับ
จริงๆแล้วมือปืนก็ไปเฝ้าตลอด
ครับ
ไปเฝ้าตลอดแล้วก็ตามกันมามือปืนรู้ว่าชายขาวออกก็ตามเพราะชายขาวต้องมาแวะที่มาแวะที่โต๊ะสนุกก่อน
ครับ
แวะที่โต๊ะสนุกซอยสองที่บ้านสวน แต่มือปืนเนี่ยออกมาเส้นบายพาสแล้วดักรออยู่แล้ว
ครับ
พอได้ มือปืนดักรออยู่ทางด้านซ้ายมือของไหล่ทาง
ครับ
พอเห็นพิรูดชายขาวมามือปืนก็วิ่งวิ่งเข้ามาทางด้านฝาเลยพอวิ่งเข้ามาด้านฝาก็
ครับ
ไอ้คนที่มือปืนก็ที่จะยิงเนี่ย
ครับ
ใช้อาก้าพาดท้ายกระบะ
อือหือ
พอพาดท้ายกระบะเสร็จปั๊บก็ยิงเข้า มันจะมีร้านร้านเบาะนะที่โดนกระสุนเข้าไป แล้วก็ แหลกหัวกะโหลกไม่เหลือเลยอ่ะหัว
โอ้
หัวหายไป
คารถเหมือนกันตายคารถเหมือนกัน
หัวหายไปซิ่ง
ครับ
พี่หลุดสีสีบอลหัวหายไปซิ่ง
หัวหายเหมือนเหมือนเหมือนอะไรตีตีปลาหมึกตีถึงคนคนขับรถแค้วอะแดกไปเลยนะ
ใช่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 เนี่ยตรงนี้แหลกหายไปหมดเดี๋ยวฝั่งนี้แล้วก็นอนอยู่ท่านี้
ครับ ครับ
แล้วเสร็จปั๊บมันก็คือชายขาวก็มีปัญหาความขัดแย้งกับ กับ แบบพูดง่ายๆนายตำรวจระดับสูงในพื้นที่ด้วย
โอ้โห
มันก็เลยกลายเป็นวันที่โดนยิงเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นแบบ จริงๆแล้วเนี่ยมัน มันต้องรีบเอาศพมาส่งตรวจพิสูจน์
ครับ
หรือว่าส่งนิติเวช
ครับ
ก็เลยปล่อยทิ้งไว้อยู่ตรงนั้นพักหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมตอนนี้พี่เนี่ยทำงานด้านสืบสวนพี่ก็ไปเก็บพยานหลักฐานที่เกิดเหตุมาตลอด
ครับ
นะ พอเสร็จปั๊บ พี่ก็เช็คไทม์ไลน์ว่าคนร้ายมันคือใคร
ครับ
นะครับจนกระทั่ง มือเอ่อคนร้ายหนีไปไหนใช้รถอะไร
ครับ
เป็นใช้รถกระบะ
ครับ
ใช้รถกระบะ ก็คือ อ่าคนร้ายพอหลังจากยิงเสร็จปั๊บก็เอารถเนี่ย ขึ้นไปบนเขาดิน
ครับ
ไปเอาปืน ไปฝัง ใส่ไว้ใน ไปฝังไว้โคนต้น คือเราเราได้ตัวก่อนไง
ครับ
เราได้ตัวก่อนไอ้ตัวคนขับ ตัวคนขับแล้วก็พอได้ตัวคนขับเสร็จปั๊บเราก็เอาตัวคนขับมา แล้วเราก็เอามาสอบสวน
ครับ
ก็คนขับก็รับสารภาพรับสารภาพเสร็จปั๊บ อ่าเขาอ่าเราก็ ยังยังคนขับยังไม่รับสารภาพ เอาง่ายๆเราไปเอารถรถไปเก็บไว้แล้วก็ไอ้คนที่รับฝากรถ
ครับ
คนที่รับฝากรถเนี่ย ก็รับสารภาพว่า ไอ้มือปืน กับคนขับ เอารถมาฝากจริง
ครับ
แล้วก็เป็นคนพาเอาปืนที่ใช้ก่อเหตุไปซุก
ครับ
ไปขุดหลุมฝังไว้ที่โคนต้นมะพร้าว
ครับ
ก็เป็นปืนอาก้า
โอ้โห
เราใส่ ตัดตัดไส้ในรถอะรถใหญ่แล้วก็เอาจาระบีทาแล้วก็ฝังไว้ เราก็เลยตามตามไทม์ไลน์ตอนนั้นเนาะก็เลย โทรไปหา พี่วินก็เป็นคนโทรหรือใครโทรเนี่ยโทรหาไอ้ไอ้ ไอ้เนี่ยไอ้ลูกกอกอะ บอกว่าถามมันว่ามึงลงมึงรับงานใช่ไหมเออให้รออยู่นู่นแล้วเราก็ขึ้นไปเอาตัว
ครับ ครับ
ขึ้นไปเอาตัวมือปืนไอ้ไอ้คนรับงานมา
ครับ
อืมงานมา ก็ผลสุดท้ายก็ได้ตัวมาทั้งสองคนก็
ทั้งทั้งลูกกอกทั้ง
ใช่ใช่ทั้งน้องเมียมันก็ถูกดำเนินคดี คืออีกคนนึงนี่ที่รับงานใหญ่มาก็คือไอ้นี่ไง คงเคยได้ยินชื่อ ไอ้พิสิทธิ์พึ่งรัศมีอ่ะ
อ๋อจ่าวิสิตป่าไม้อะไร
ป่าไม้ป่าไม้
เออไอ้พิสิทธิ์เป็นคนรับงานไป
อ๋อ
ว่าไปดักโบกรถ
เหมือนจราจรเรียกตรวจทั่วๆไปดูใบขับขี่อะไรเงี้ยอืมครับ
ตั้งด่านตั้งด่านกลางคืนเลย ก็เอาไปทั้งรถเลย ทั้งคนทั้งรถโยนทิ้งเขาหมด
คือ เคสนี้มันก็มีอยู่สามคนโน้ตนี่เป็นมือปืนคุ้มกันกำนันเชิญบุญปราโมท
ครับ
ไอ้ขุนทองเป็นคนขับ
ครับ
ขุนทองนี่คือคนขับรถกำนันเชิญ
ครับ
สามคนก็ตายหมด
สวัสดีครับ หากท่านใดสนใจเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนรายการ โอ๊ค วี ไอ พี ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มสินค้าแบรนด์ต่างๆ ได้หมดเลยทุกชนิดนะครับ ยกเว้นเว็บพนันไม่รับนะครับ ท่านสามารถเอาสินค้ามาวางโปรโมทในรายการผมได้เลยนะครับ ติดต่อทาง ไอ ดี ไลน์ นี้ได้เลย ขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนรายการ โอ๊ค วี ไอ พี นะครับ ขอฝากรายการเที่ยวรอบโลกกับ โอ๊ค วี พี รายการที่จะรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆทั้งในเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศดำเนินรายการโดย โอ๊ค วี พี เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามและรับชมได้ที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปด้านล่างนี้เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ช่วยกดติดตามและช่วยแชร์รายการใหม่ของผมเที่ยวรอบโลกกับ โอ๊ค วี พี ด้วยนะครับ